วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะที่หนึ่งอ่าข้างนอกสตอกโฮล์มนะครับ แล้วก็ข้างหลังนั้นเป็น Nissan Ariya นะ อันนี้นะเป็น หกสิบสาม กิโลวัตต์ hour front wheel drive นะครับ แล้วก็มันจะมี แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour front wheel drive แล้วก็ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour all wheel drive นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะผมอยากจะลอง test ดูว่า ถ้าเราขับที่ถนนใหญ่เอ่อที่ซูเปอร์ไฮเวย์มันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน เพราะว่าที่วิดีโอที่ผ่านมานะผมขับที่มันช้าหน่อยเหมือนแบบโซนนี้อ่ะ แล้วมันก็ใช้ไฟฟ้าน้อย อันนี้ก็โคตรดีนะ เพราะว่าผมได้คุยกับ Nissan engineer แล้วนะ ตอนกิน lunch เมื่อกี้นี่นะ ถามหลายอย่างนะ ผมรู้สึกว่าคันนี้อ่ะ ตอนเราขับช้านะครับ มันใช้ไฟฟ้าน้อย ก็แปลว่าเอ่อมันคงจะมี drivetrain efficiency มันดีนะครับ เหมือนเหมือนเทสลาแล้วก็เหมือนรถเกาหลีอะ Ioniq ไม่ใช่จะ Ioniq เหมือนกัน Kia อย่างเงี้ย แล้วแล้วก็ เอ่อ engineer <laughs> มันมีใบไม้เลย แล้วก็ Nissan engineer นะเขาบอกว่าถ้าเทียบกับ Nissan Leaf นะเขาได้ทำให้มันดีขึ้น Nissan Leaf มันใช้ พี เอ็ม motor นะ permanent magnet motor อันนี้เป็น synchronous เอ่อ induction motor แทน แล้วก็ปกตินะ induction motor มันจะมี efficiency ต่ำกว่า พี เอ็ม motor นิดหน่อยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาได้ทำอะไร magic ให้มันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าเขาก็อธิบายนะว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอก เขาก็พยายามดูใน gearbox ใน drivetrain ทุกอย่าง แล้วก็พยายามจะทำให้ resistance ให้ทุกอย่างมันน้อยลงที่จะทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อย ผมก็ประทับใจนะว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าคันนี้นะมันมี drag coefficient ศูนย์จุดสาม ก็แปลว่า ถ้าเราขับที่ super highway มันอาจจะใช้ไฟฟ้าเยอะ ก็เราต้องเช็คดูว่ามันเป็นเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ เข้าไปแล้วนี่ ผมก็ได้ cool down นิดหน่อยนะ วันนี้มันหนา มันมันร้อนว่ะเซาห้าองศาครับ แต่ว่าเราก็ได้ pre cool ในรถนะให้มันเย็นสบายดีนะครับ แล้วก็ plan ก็คือเราจะขับไปที่สนามบิน แต่ว่าจากนี่ไปมันช้า เราคงยังไม่ reset trip meter นะ เราคงจะขับไปถึง มานี่จากจากนี่มันจะเป็นประมาณ เจ็ดสิบ limit นะครับ แล้วก็มันก็ค่อยเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น แปดสิบก็ดูดูก่อนเราเราน่าจะ reset ตอนเราไปถึงสักร้อย limit แล้วก็ค่อย ดูว่ามันมันเป็นเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันไม่ไกลมากนะเนี่ย ก็ช่างมันมันไม่ต้องวัดไกลก็ได้เราก็ อยากจะรู้ว่าที่ซูเปอร์ไฮเวย์เป็นยังไงอ่ะก็ โอเค นั่นเดี๋ยวต้อง เอ่อต้องขับไปสักพักหนึ่งก่อน โอเค ตอนนี้เรากำลังขับไปทางเหนือนะไปถึงซูเปอร์ไฮเวย์แล้วก็ที่นี่ก็เป็น แปดสิบ limit นะครับ แต่ว่ามันมีรถเยอะหน่อย ผมเพิ่งจะ reset เอ่อ trip meter นะผมต้อง reset ตอนกำลังขับถ้าจะให้ดีเราต้อง reset ตอนเราอยู่นิ่ง แต่ว่าก็มันจะผิดนิดหน่อย มันจะเป็นที่มันมันอันนี้เป็นข้อดีนะนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ช่างมันนะครับ แล้วก็เราจะมีโอกาสขับสัก สามสิบ กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็จะเราจะไปถึงสนามบินนะก็ จะได้ test นิดหน่อยนะว่าตอนขับซูเปอร์ไฮเวย์มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบสามโอเคแล้วเนี่ยเราขับเกิน limit นิดหน่อยนะ <laughs> ขอให้ตำรวจมันไม่ดูนี่นะ แล้วก็ก็ใช้ ProPilot เอ่อโอเคมันก็ active นะครับ เดี๋ยวขับไปเลนนี้หน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามแล้วนะ วันธรรมดาก็เริ่มมีรถเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เช็คลมแล้วนะ ลมมันจะมาจาก ข้างขวานะครับ ก็แปลว่าเราไม่มีอะไรแบบ advantage หรือว่ามันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าน้อยเพราะว่าเรามีลมส่งอะไรหรอกก็ ก็น่าจะดีนะเนี่ย แต่โอ้โหที่นี่ ยี่สิบแปด องศาเลยเหรอโอ้โหร้อนนะ อันนั้นก็เป็นคงจะเป็นข้อดีนะว่ามันอากาศดี <laughs> มันร้อนนะแต่เราก็ต้องใช้แอร์นิดหน่อยนะ แล้วก็มันมีรถเยอะ อืมโอ้โอเค ตอนนี้เราไปถึง หนึ่งร้อย limit แล้วนะครับ แล้วก็ขับเร็วขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะ มันก็ยังมีรถเยอะหน่อย แต่ว่าเออ ใช่เออเสียมันมีรถเยอะหน่อย แต่เราก็พยายามจะขับเร็วหน่อยนะอ่าตอนนี้ก็ประมาณ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า มันเป็นประมาณ ร้อยสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จี พี เอส speed นะครับ แล้วก็เราก็ยังเหลืออีก สิบหก กิโลเมตร ก็ อืม คอยดูนะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ร้อย ร้อยหกสิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ร้อยสิบ limit นะครับ แล้วก็ผมก็ว่ารถคันนี้มันก็เก็บเสียงได้ดีนะเนี่ย แล้วยังขับไวนะ แล้วก็ได้ยินเสียงลมนิดหน่อยนะครับ อืม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ที่นี่นะถนนมันก็ไม่ค่อย smooth นะ น่าจะเสียงดังกว่านี้ แต่ว่ามันก็ดีว่าเรามี ห้าสิบห้า โปรไฟล์ <laughs> ล้อ สิบเก้า นิ้วนั่นนะ ตอนนี้ก็มี e-tron ข้างหน้าเรา นั่งแช่เลนซ้าย แล้วก็จะไปถึงสนามบินแล้วครับ ที่นี่ก็ หนึ่งร้อย limit นะ เราก็ขับเกินนิดหน่อยนะ เนี่ยเราต้องบวก วี เอ ที ทุกครั้งแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ ยี่สิบแปด องศาโอเค เนี่ยความเร็วเฉลี่ยแค่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ตอนนี้เรามาถึง แปดสิบ limit แล้วต้องลด เรามาถึงสนามบินนะครับ แต่ว่าเนี่ยเรากำลังจอดรถนะ แล้วก็เราจอดเบี้ยวหน่อย เรามี สามร้อยหกสิบ องศากล้องนะ โอเค แต่เราจะ ถอยไปนิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็ไปเช็คดู โอเค เราจะถอยไปนิดหน่อย เนี่ยมันก็ดีนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ เพราะว่ารถมันอาจจะใหญ่ แต่ว่า ถ้าเรามีกล้องอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะจอดได้สบาย ที่จริงคันนี้นะครับ มันมีเอ่อมันมี auto park แต่ว่านั้นเราค่อย test ว่าครั้งอื่น เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบินไปแล้วนะ <laughs> เวลาเกือบจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ให้ให้คนดูนะว่า มันจอดง่ายแค่ไหน Voila แล้วก็เนี่ยเมื่อกี้นี่นั่นเป็น ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรอ่าแต่ว่ามันจะขึ้นไปเพราะว่าเราจอดรถ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเมื่อกี้มันเป็นประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแปลว่า test อันนี้นะครับ มันไม่เรานับเป็นแบบ ร้อยยี่สิบ ไม่ได้หรอกนะอืมอ่ามันอาจจะเป็นคล้ายๆสัก เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าประมาณ ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลว่าถ้าเราลอง test ที่นอร์เวย์อ่ะ โอเค ยี่สิบแปด องศา ถ้า test ที่นอร์เวย์ถ้าเรา test แบบ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มันอาจจะเป็นประมาณ ร้อยห้าสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ก็แปลว่า ที่มันกะว่านะสี่ร้อย กว่ากิโลเมตรนะมันคงจะเป็นไปได้นะ แล้วก็เหมือนกันแบตเตอรี่ใหญ่มันก็คงจะวิ่งได้ตั้ง ห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเหมือนที่เหมือนที่เขากะนั่นนะแล้วก็ถ้าเป็น all wheel drive นั่นนะมันจะเป็นประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ผมก็กะว่ามันคงจะเป็นไปได้ ที่เมือง Thai ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้อ่ะมันใหญ่นะเนี่ยเนี่ยมีอีกคันหนึ่งจอดนั่น อันนั้นเนี่ยอันนี้สีเหมือนกันนะนะ แล้วมันเป็นสีเขียว มันสีเขียวนิดหน่อย แต่มันเป็นเมฆนี่ก็เป็นมันก็ดูเป็นเหมือนสีดำแล้วนะ <laughs> แต่ว่าผมก็ ประทับใจนะกับคันนี้อ่ะคือมันใหญ่ มันมีที่เยอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าผมต้อง test อีกทีหนึ่งจนสุดท้ายผมต้อง test ที่นอร์เวย์ ตอนมันเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ องศา แล้วก็ลอง ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนไม่มีรถเลยนั่นแหละก็จะต้องเช็คดูน่าจะ test ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะได้ยืมคันนี้ เสียงอะไร ผมจะได้ยืมคันนี้ เสียงอะไรเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นอีกสักเดือนสองเดือนนะ แล้วก็ผมก็จะ test เต็มที่เลย banana box test เอ่อหนึ่งพันกิโลเมตร charging test เอ่อ range test เอ่อทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าคันนี้มันดีแค่ไหน แต่ว่าที่ผมได้ test มานี้นะ ผมก็ประทับใจนะว่ามันรู้สึกดีนะ <laughs> แต่มันจำสิอ๋ออ๋ออ๋อมันเป็น มันเป็นกล้อง กล้องลืมไปเลย โอเค กล้องก็เราได้ pause กันไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมทำไมกล้องมันยังเตือนเราเนี่ย ก็ผมก็ว่ามันก็ดีนะ ถ้าคุณรอไม่ได้แล้วก็อยากจะซื้อรถเร็วๆนี้ก็ซื้อไปเลย ก็คงจะดี แต่ว่ายังเราไม่รู้ทุกอย่างว่ามันมีข้อเสียอะไรไหม แต่ว่าก็ นั่นนะก็ต้องรอดูมั้งโอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คนดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ